สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในช่องติเด็กอุทัยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 26 เมษายนอีก 3 วันก็เป็นวันเกิดพี่ติแล้วนะคะ ปีนี้นางไม่เคยได้อะไรมาเลยทุกปี ปีนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ให้นางกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าวันที่ 29 เราจะมีอะไรให้นางนะคะ
นี่คือยอดเงินที่ต้องเอาไปซื้อของนะคะ มีในบัญชีอีกเล็กๆน้อยๆ มีให้แค่เท่านี้นะ
นี่ค่ะ ของขวัญวันเกิดของนาง กล่องน้อยๆ
เฮ้ยตื่นได้ไง
อันนี้คือกล่องหลอก
ฟังน้ำ
ทำติดไม่เรียบร้อยเลย รีบ นี่คือกล่องหลอกนะคะ เราจะหลอกว่าเราให้อันนี้นาง สภาพดูไม่ได้
แต่ภาพโดนนะ
แอบถ่ายแอบถ่าย นางไม่รู้ ยังไม่รู้ชะตากรรมชีวิตของตัวเอง <laughs> หมาไม่กินอีกอุตส่าห์ให้
ข้าบอกไว้นะ
หมาน้อยไม่ได้เข้าไปข้างใน
ให้ทำงูปลาใหญ่เขาบอกปลาน้อยไม่ได้กินเลย
แผนแตกออกมาข้างนอกพอดีเลยต้องแวะเอาเองนะคะ
แผนเราแตกไปแล้วนะคะ เรื่องหนึ่งเค้ก คือแบบว่าเราจะไปเอากับแม่แล้ว คือต้องออกไปข้างนอกพอดีก็เลยแวะเอามาเลย ได้ไม่ต้องเสียเที่ยววิ่งออกไปอีกทีหนึ่งตอนนี้โควิดมันก็ระบาด ก็เลยออกไปเอากันทีเดียวเลย แผนแตกเลย <laughs> จะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย พี่เอาไว้ใจลายเสื้อหนูนะ
ลายเสือกับแขกนะ เอาแขกจริงนะ ให้กันนั่งอยู่แบบนั้นนะเห็นไหมนั่งแง่นมองหน้าด้วย
ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว
ฮะ ไฟรถน้องโอ้โห
ไหนไม่มีไฟทั้งนั้นแหละ
ฮะ
ไม่มีไฟใครทั้งนั้นแหละ
แล้วนั่นไฟอะไรอะ
ไฟ
แม่น้องจ๋าแกก็เมาอีกแล้ว
ถนนเลยล่ะ
ไฟกระถอน
พี่กินกุ้ง
อ๋อนั่นน่ะ
ไฟ
ไปลงไปนู่นนู่น
แม่
เป็นไม่โคอ่ะ
โอ้ยแต่ละอย่าง
เรียกแม่เล็กแม่
พี่ถ้าพี่ไม่กินหนูโกรธนะ
เปลี่ยนที่
ทอดอะไร
เปลี่ยนที่เดิม
ปลาต้มไงต้ม
เดี๋ยวมาอยู่
น้องพอเธอด้วย
มะเขือในไร่มีไหมล่ะ
น้ำแห้ง
ไปนี่ไปนี่
โอ้โหเป็นข้าวต้มไปแล้วมั้งนะ
ไปจุดไฟเป็นเดี๋ยวนะว่ามันจะไป
ปิดพัดลมตรงนี้ก่อน
เพลงก่อน
ถือด้วยก็ได้นะ มือไม่ว่างว่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
to you. เอ๊สุขสันต์วันเกิดนะอ้วน
เอาไปดึงเทียนออกแล้วก็
คืออะไรอีกอะ อยากย่างจ้ะ แกะไม่ออก
แกะสติกเกอร์โกนนะกระจายนะเอง
นี่กี่บาท
100
หมดพอดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่100มูลค่า6 ล้านบาท
โอ้ อะไร ลอตเตอรี่
ลัมโบกินี่
มันมีแต่โฟม นั้น
เทโฟมตีงี้เอา
ไม่มีอะไรเลย
เอาไม่มีอะไรหรอ เฮ้ย ใช่หรือเบา
โอ้เม็ดโฟมไม่ตกปลาดิจัง
<laughs> มีลูกปัดด้วยนะ หาอะไรใส่ดิ กระปุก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 ใส่
ค่อยๆหยิบโฟมออกตกปลาเวิร์กมาก
<laughs>
นี่เอาโฟมไปไหมเนี่ย
ไม่ซื้อมา ลงทุนอยู่ <laughs> มีลูกปัดด้วยเอาไปร้อยไอ้นี่
ลอตเตอรี่นะ
ใช่
เลขอะไร
ไม่รู้
ใครไปซื้อมา
ไปกับแม่
ซื้อหวยเป็นด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> เลือกเลขที่ไม่มีด้วย เลขที่ไม่มีนี่ เลขที่ไม่มีเลขอัปมงคล
ครับโอ้โห6 ล้านใช่ไหม
ใช่
จุ
<laughs>
มีแค่นี้แหละ
อืม
เก็บกล่องไว้ด้วยสวย
กล่องไหนไม่ได้ไหนเนี่ย
ซื้อมา
20 บาท
เออ ลงทุนอะ ไม่เคยได้ก็อยากให้อ่ะ
อืม
รักไหม
รักรักรัก
<laughs> หันมายิ้มหน่อย เอว <laughs> อยากได้ของดี อยากได้ของดี อุตส่าห์ว่าจะไม่แกล้ง
อะไรคืออะไรอ่ะ
ก็ของดีไง
ของดีอะไรวะ
เออ
มันเกิดกูมึงขนาดนี้มันเกิดมึงกูโดนอะไรบ้างวะ ปีที่แล้วกูต้องพาไปกิน ชีสที่เซ็นทรัล
<laughs> แหม ถ้าเขามีตังค์นะป๊าเขาจะซื้อโดรนมาให้ป๊าเลย
อืม
หรือว่าจะเอาเฮลิคอปเตอร์
อืม
หรือว่าจะไปล่องเรือโจรสลัดกับวันพีซ <laughs>
เดี๋ยวนะ
กูว่าจะแกล้งไง
อ๋อ
เห็นเหนื่อยแล้วก็เลยไม่แกล้ง
หลอกกับพัง
<laughs>
เฮ้ยเอ้ยลืมไปเนี่ยมีเอ็นตัวนี้อยู่
ชีวิตมึงลงทุนเลยมั้งใช่ไหม
เอ็นตัวนี้เหนียว
เออ ไม่น่าเหลือออกมาให้มันเลย
เออกูไม่เอ็นเป็นหลอกอะไรเนี่ย ชิบหาย โอ้แต่เวลาโดนจริงๆ กูเกลียดมึง
<laughs>